สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในสาระวรรณคดีวรรณกรรม ในระดับชั้นม ห้า นะคะ คุณครูชอบสอนไหมคะ สอนวรรณคดีวรรณกรรมเนี่ยใครๆก็ชอบเนาะนักเรียนก็ชอบเรียน เพราะว่าสนุก แล้วก็มีเรื่องอะไรที่เขาไม่เคยรู้ไม่เคยทราบ และส่วนใหญ่คุณครูสอนกันเนี่ยคุณครูก็จะเล่าเรื่องให้ฟังเด็กก็จะชอบเรียนทีเดียวนะคะ แล้วก็เอาไปจัดกิจกรรมกันมากมายทีเดียวอ่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของการ เรียนรู้หรือการจัดการเรียนรู้วรรณคดีวรรณกรรมในเรื่องของการวิเคราะห์วิจารณ์ลักษณะเด่นของวรรณคดีวรรณกรรม ถ้าจะพูดไปว่าลักษณะเด่นเนี่ย เออจริงๆแล้วเนี่ยเออเวลาที่หลักสูตรเขาต้องการที่จะให้จัดการเรียนรู้เนี่ยเราไปดูหลักสูตรนิดนึงนะเราไปดูหลักสูตรนิดนึงจะเห็นได้ว่าหลักสูตรเนี่ยในเรื่องของสาระที่ห้าสาระวรรณคดีวรรณกรรมเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเข้าใจ และแสดงความคิดเห็นวิจารณ์วรรณคดีวรรณกรรมอย่างเห็นคุณค่าและนำไปใช้ประโยชน์ คือเขาต้องการให้เด็กเนี่ยได้อ่านจริงๆถ้าไปดูในหลักสูตรเขาไม่ได้บอกใช่ไหมคะว่าเออหลักสูตรม ห้า จะต้องเออมีอ่านห้าเรื่องนี้ในหลักสูตรนะมันไม่มีมันจะมีแค่ว่าวรรณคดีทางพระพุทธศาสนาวรรณคดีทางพิธีกรรมวรรณคดีทางประวัติศาสตร์วรรณคดีคำสอนวรรณคดีบันทึกเหตุการณ์หรือบันทึกการเดินทางหลักสูตรจะบอกไว้อย่างนั้นแต่ว่าทางกระทรวงศึกษาธิการเองทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเองก็มีนักวิชาการที่เขาเล็งเห็นแล้วว่าควรจะมีสื่อนะคะที่เอามาช่วยนำทางในการที่จะให้บรรลุเป้าหมายหรือบรรลุมาตรฐานนั้น ด้วยวรรณคดีวรรณกรรมที่เห็นประโยชน์แล้วก็มีเนื้อหาสาระคุณค่าที่สอดคล้องกับเป้าหมายหรือจุดประสงค์หรือมาตรฐานนะคะก็เลยกำหนดมาเป็นแนวทางให้อย่างเช่นของม ห้า เนี่ยใช่ไหมคะของม ห้า เนี่ยจะเห็นได้ว่าเรามีเนื้อหาวรรณคดีวรรณกรรมอยู่ หลายเรื่องด้วยกันนะคะเรื่องที่เราจะศึกษาเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของ ลักษณะเด่นของวรรณคดีวรรณกรรมจริงๆจะไปพูดว่าลักษณะเด่นเนี่ยมองว่าเออมันก็เวลาเราเรียนมันก็มันก็จะเด่นหรือไม่เด่นไม่รู้แต่มันคือปรากฏให้เห็นแต่ครูก็มาตั้งชื่อว่าลักษณะเด่นเพื่อจะตอกย้ำไปว่าไปดูไอ้สิ่งที่ดีอ่ะที่มันเด่นๆที่มันชัดๆนะที่มันสามารถที่จะเอาไปเป็นแนวทางเอาไปเป็นแบบอย่างหรือติดปากติดติดคำอะไรได้ครูก็เลยตั้งชื่อมาว่าวิเคราะห์วิจารณ์ลักษณะเด่นแต่เวลาจริงๆแล้วเราก็คือวิเคราะห์วิจารณ์ทุกเรื่องที่ปรากฏอยู่แต่ว่าอาจจะไปย้ำว่าอันไหนมันเด่นเด่นยังไงมันดียังไงชัดยังไงน่าจะเป็นตัวอย่างหรือเป็นแนวทางอย่างไรมากกว่านะคะทีนี้ในเนื้อหาสาระเรื่องนี้ ดูแล้วเนี่ยถ้าดูจากรูปก็คงจะทราบเนาะเรามีเรื่องอะไรบ้างคุณครูคะคุณครูอย่าลืมทบทวนนะคะคุณครูอย่าลืมทบทวนนะคะนะว่าคุณครูกำลังจะสอนวรรณคดีวรรณกรรมเรื่องอะไรบ้างนะคะเรื่องอะไรบ้างก็จะมีเรื่องมหาเวสสันดรชาดกกันมัตสีใช่ไหมคะมีเกี่ยวกับเรื่องบทละครพูดคำฉันเรื่องวัฒนพาธาเรื่องเลลิตะเลงพ่ายเรื่องคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ใช่ไหมคะแล้วก็โคลนติดล้อตอนความนิยมเป็นเป็นเสมียนใช่ไหมคะอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่เขาเป็นจัดทำมาเป็นแนวทางเป็นสื่อที่จะทำให้เกิดการความเป็นไปหรือว่ามาตรฐานตรงนี้ไงคะนะเข้าใจและแสดงความคิดเห็นได้ในเรื่องของเอ่อสมบัติของชาติมรดกของชาติประเภทวรรณคดีวรรณกรรมเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้น คุณครูก็จำเป็นจะต้องเอ่อรู้ว่าห้าเรื่องแล้วรู้ก็ไม่ใช่รู้เฉพาะตอนเข้าห้องเรียนนะควรจะรู้มาก่อนเข้าห้องเรียนด้วยในห้าเรื่องนี้ว่าเออมห้าเราสอนห้าเรื่องห้าเรื่องนี้มันจะใช้เวลาเท่าไหร่ ต้องลองคิดคิดดูนะคะ สี่สิบชั่วโมงเองนะหนึ่งภาคเรียนเรามีห้าเรื่องนี้ในห้าเรื่องนี้สอนทั้งปีใช่ไหม หรือว่าสอนแค่เทอมเดียวอ่าลองไปดูซิมันมีอีกเทอมนึงมันมีวรรณคดีอีกหรือเปล่าหรือมันมีวรรณคดีแค่ห้าเรื่องในหนึ่งเทอมในหนึ่งปีแล้วเราแบ่งสอนสามเรื่องสองเรื่องสองเรื่องสามเรื่องหรือเรามีห้าเรื่องแล้วมีอีกห้าเรื่องอันนี้ลองไปดูแต่ครูมองแล้วครูรู้ครูทราบแล้วแหละแต่คุณครูอยากจะให้พวกเราลงไปทบทวนดูนะว่าวรรณคดีเรามีทั้งหมดกี่เรื่องที่เราสอนทั้งทั้งปีปีหนึ่งมีสองภาคเรียนเนี่ยนะคะและมีแปดสิบชั่วโมงแบ่งเป็นสี่สิบ สี่สิบเนี่ยนะคะเอาละค่ะตอนนี้เราก็ไปดูเมื่อกี้หลักสูตรเราดูแล้วว่าเขาต้องการให้เราเข้าใจและแสดงความคิดเห็นนะแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้อย่างเห็นคุณค่าใช่ไหมคะตอนนี้เมื่อเราเราเลือกเราเราจะวิเคราะห์ล่ะเราจะพูดว่าเราจะวิเคราะห์และวิจารณ์ล่ะจะเป็นลักษณะทั้งหมดเลยหรือองค์รวมในเรื่องของวรรณคดีวรรณกรรมที่เราควรจะวิเคราะห์วิจารณ์แล้วเราดึงเอาลักษณะเด่นออกมาเนี่ยเราต้องการอะไรเพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดคืออันแรกก็คือเด็กจะต้องสามารถระบุลักษณะเด่นได้หรือลักษณะ ที่ดีของวรรณคดีที่เรียนห้าเรื่องเนี่ยเด็กสามารถระบุได้นะคะระบุได้เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูว่าอ้าวแล้วเรื่องนี้เด่นตรงไหนเด่นอะไรดียังไงนะคะแล้วก็วิเคราะห์เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์หมายความว่าในห้าเรื่องนี้มันสามารถเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์หรือวิถีชีวิตสังคมในอดีตนั่นก็คือ คือพอวิเคราะห์เรื่องลักษณะเด่นแล้วมันจะมีด้านของประวัติศาสตร์สะท้อนด้านประวัติศาสตร์ขึ้นมาแล้วมาเชื่อมโยงได้ไหมกับในชีวิตเพราะว่าเราเรียนวรรณคดีวรรณกรรมเนี่ยมันเหมือนโรงละครโรงใหญ่เหมือนกระจกบานใหญ่ที่มันสะท้อนอะไรต่อมีอะไรให้เราได้เห็นได้ทราบเยอะแยะมากมายอาจจะในยุคสมัยที่กวีแต่งแล้วก็ความคิดของกวีที่สอด ที่สอดแทรกมาให้ที่แฝงมาให้แล้วก็นำเอาวิถีชีวิตนำเอาประวัติศาสตร์มาเชื่อมโยงมาคลุกเคล้ากันไปใน วรรณคดีวรรณกรรมที่ท่านแต่งกันมาเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเมื่อเราได้วิเคราะห์แล้วเราก็สามารถที่จะเชื่อมโยงเข้ามาสู่ในปัจจุบันซึ่งจะเป็นประโยชน์ให้กับเด็กได้ได้เห็นภาพของความความเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะเมื่อเห็นเมื่อวิเคราะห์เห็นภาพของการเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็จะเห็นเหตุเห็นผลอาจจะเป็นเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการแก้ไขเรื่องการประยุกต์ใช้อะไรต่างๆมันก็จะมีแนวโน้มออกไปได้นี่เป็นเรื่องของการคิดต่อซึ่งการเรียนแล้ววิเคราะห์แล้วเชื่อมโยงมาถึงในชีวิตปัจจุบันได้หรือในภาพของปัจจุบันได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะคะนี่เป็นเรื่องของผลลัพธ์ที่เราตั้งไว้ ทวนนิดนึงนะคะระบุลักษณะเด่นของวรรณคดีวรรณกรรมนะคะแล้วก็วิเคราะห์วรรณคดีวรรณกรรมแล้วก็วิจารณ์วรรณคดีวรรณกรรมแล้วก็เชื่อมโยงกับในชีวิตโดยเน้นไปในเรื่องของวิถีชีวิตสภาพสังคมบริษัทอะไรก็ตามนะคะอันนี้ก็ในเรื่องของวรรณคดีวรรณกรรมตอนนี้เรามาดูในสาระอันนี้เราจะไม่พูดละเราพูดไปแล้วว่าวรรณคดีวรรณกรรมนั้นเรามีสิ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์อะไรบ้างมากมายทีเดียวในม สี่ เราก็พูดมาแล้วแต่นี่ในม ห้า เราจะเห็นว่าเวลาที่เราเราจะศึกษาเนี่ยก่อนที่เราจะวิเคราะห์เนี่ยเราคงจะต้องสรุปก่อนนะคะสรุปก่อนเพราะนั้นว่าในเรื่องสรุปของของเรื่องเนื้อหานะคะในเรื่องสรุปของเรื่องเนื้อหานั้นก็จะมีเรื่องของรูปเรื่องของผู้แต่งเรื่องของเอ่อที่มาเรื่องของเนื้อเรื่องนะคะเนื้อเรื่องแล้วก็ในเรื่องของโครงเรื่องอะไรต่างๆอันนี้เรื่องของเนื้อหาต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องคุณค่าพอเนื้อหาแล้วก็จะมาเรื่องของคุณค่าคุณค่าก็จะแบ่งเป็นด้านต่างๆนะคะจะเป็นด้านประวัติศาสตร์ด้านศาสนาด้านความเป็นอยู่ด้านการศึกษาด้านอะไรต่อมีอะไรเรื่องการครองชีวิตอะไรการการครองเรือนอะไรก็ตามนะคะจากนั้นในเรื่องคุณค่าแล้วในเรื่องวรรณศิลป์คุณค่าทางเชิงวรรณศิลป์คุณค่าในด้านด้านเนื้อหาอันหนึ่งและคุณค่าในเรื่องด้านวรรณศิลป์อันหนึ่งความได้ได้แก่การคัดสรรคำต่างๆมาอย่างประณีตของผู้แต่งของกวีทั้งหลายนะคะเขามีกลยุทธ์กลวิธีอย่างไรในการที่จะเรียกร้อยเรียงเรียบเรียงเรื่องราวให้น่าอ่านน่าน่ามันเรียกว่ามีทั้งอรรถรสมีทั้งความไพเราะนะคะให้ความจรรโลงใจบันเทิงใจอันนี้นะคะหรือไม่ก็สะเทือนอารมณ์ก็แล้วแต่นะคะและจากนั้นก็เป็นแนวคิดหรือข้อคิดนะคะที่ที่ที่ปรากฏอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องใหญ่ๆก็จะมีอย่างนี้ในเรื่องของสาระวรรณคดีวรรณกรรมมีเรื่องของเนื้อหาเรื่องของคุณค่าและคุณค่าคุณค่าก็จะแยกเป็นคุณค่าทางด้านเนื้อหาและคุณค่าทางด้าน วรรณศิลป์แล้วก็จากนั้นก็จะมีแนวคิดข้อคิดนะคะซึ่งเราสามารถที่จะเชื่อมโยงไปได้ตอนนี้นี่คือสิ่งที่ เราจะต้องทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นคุณครูคะคุณครูมองจากหลักสูตรแล้วว่าเออม ห้า เราจะสอนห้าเรื่องนะคะเราจะการเรียนรู้ห้าเรื่องเรามีผลลัพธ์การเรียนรู้ว่าเด็กคุณจะต้องระบุลักษณะต่างๆที่เป็นจุดเด่นของ ของวรรณคดีวรรณกรรมห้าเรื่องนี้ได้แล้วก็จะสามารถที่จะนอกจากจะระบุได้แล้วก็จะวิเคราะห์สิ่งต่างๆนะที่อยู่ในแนวที่เมื่อกี้เราพูดไปนะคะ ในเรื่องของการวิเคราะห์ที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้ทวนมานิดนึงก็จะเห็นว่าเห็นไหมคะในเรื่องของเนื้อหานะฮะในเรื่องของวรรณศิลป์ในเรื่องของคุณค่าต่างๆนี่สิ่งเหล่านี้เราก็จะต้องตอกย้ำซ้ำเตือนตรงนี้ครูกำลังบอกอะไรกับพวกเรา ครูกำลังที่จะเตือนอะไรกับพวกเราคืออะไรคะการศึกษาความรู้พื้นฐานความรู้ดั้งเดิมหรือความรู้ใหม่ที่เรากำลังจะให้เด็กนั่นเองนะคะซึ่งเราจำเป็นจะต้องทำความรู้ความเข้าใจนะคะนี่ความสำคัญในเรื่องของการวิเคราะห์หรือการวิจารณ์ที่เราบอกไว้แล้วว่าเเด็กๆเนี่ยชอบเรียนอยู่แล้วคุณครูก็ชอบสอนเพราะสนุกเรื่องราวสนุกสนานแต่ที่สำคัญนั้นจะสนุกอย่างไรก็ตามนอกจากสนุกแล้วมันยังมีอย่างอื่นซึ่งตรงนี้เราคงจะต้องมีการจัดกิจกรรมหรือการที่จะบอกการที่จะแนะนำให้เด็กเขาทราบหรือเขาตระหนักในเรื่องความสำคัญว่าเรารู้ความสำคัญของเอ่อเรื่องของวรรณคดีวรรณกรรมโดยการวิเคราะห์อย่างไรนะคะมันจะทำให้เข้าใจลักษณะของวรรณคดีมากขึ้นไหมนะฮะเราสามารถที่จะเอาไปใช้ประกอบเพื่อในการสื่อสารก็ดีในการศึกษาต่อก็ดีในการบางทีคนก็เอาไปแสดงเป็นอาชีพเป็นละครเป็นอะไรได้เยอะแยะมากมายนะคะหรือว่าเราคนไทยคนหนึ่งนะวรรณคดีวรรณกรรมเป็นวัฒนธรรมทางภาษาเป็นสมบัติของชาติเป็นมรดกของชาติก็เท่ากับเรารักษามรดกของชาติด้วยเป็นการกระตุ้นเตือนให้เด็กเขาได้สำนึกถึงความเป็นไทยความเป็นชาติด้วยการที่ว่าเขาเรียนรู้และเขาเข้าใจแล้วเขาเอาไปใช้ได้ถูกตามที่กวีเขาได้บอกหรือเขาแนะหรือเขาได้บรรจงเขียนมาหรือแต่งมาเนี่ยก็เรียกว่าจะเป็นการรักษามรดกของชาติไว้อย่างหนึ่งด้วยนะคะแล้วมันก็ทำให้เกิดการจิตใจเบิกบานการจรรโลงใจนะมนุษย์เราไม่ใช่จะเคร่งเครียดไปตลอดเวลาแต่ความจรรโลงใจหรือการที่จะเอาอะไรสิ่งอะไรมาทำให้เกิดการจรรโลงใจได้นั้นวรรณคดีวรรณกรรมมันก็ทำให้จรรโลงใจได้อ่านแล้วสนุกชวนติดตามได้ข้อคิดอะไรต่างๆนะคะให้ข้อคิดคุณค่ามากมายนี่คือสิ่งที่เราจะต้องให้กับเด็กนะคะเพื่อที่เราจะบอกเขาว่าเนี่ยเราเรียนแล้วมันมันได้อย่างนี้เวลาเราเรียนแล้วเราได้ไหมนะคะ เอาละค่ะเพราะฉะนั้นกระบวนการหรือขั้นตอนในการสอนวรรณคดีวรรณกรรมนั้นครูอยากจะสรุปขั้นตอนตรงนี้สักนิดหนึ่งว่า วรรณคดีวรรณกรรมในม ห้า ที่เราเรียนเราจะต้องจัดการเรียนรู้ในมีห้าเรื่องเนี่ย คุณครูจำเป็นอย่างยิ่งในการทบทวนความรู้ของเรานั้นคือห้าเรื่องอย่ารู้เฉพาะตอนนะคะอย่ารู้เฉพาะตอนอย่างเช่นมหาเวสสันดรชาดกกันมัตสี คุณครูก็รู้เฉพาะการมัตสีคุณครูคงจะต้องไปศึกษาว่ามหาเวสสันดรชาดกนะผู้แต่งเป็นใครนะคะแต่งไว้มีกี่กันกันไหนบ้างอะไรอย่างน้อยๆเรื่องย่อๆที่เราควรจะต้องรู้เพราะมันจะเชื่อมโยงนะคะผู้แต่งก็จะเชื่อมโยงหรือว่าจะแฝงไปด้วยข้อคิดคติอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเชื่อมโยงในในลักษณะของเรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้น ในเรื่องของมหาเวสสันดรนั้นมีตั้งกี่กัณฑ์นะคะมีสิบสามกัณฑ์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในแต่ละกัณฑ์เป็นอย่างไรอย่างไรเราไม่ได้บอกว่าให้ให้คุณครูเนี่ยไปแนะนำให้เด็กนะไปอ่านทั้งสิบสามกัณฑ์คือแนะนำมันแนะนำได้แต่คุณครูก็จะต้องมีวิธีการที่จะทำให้เด็กเขารู้ในสิบสามกัณฑ์โดยวิธีย่นย่อคือเด็กเขาจะวิเคราะห์เขาจะไม่ได้วิเคราะห์เฉพาะกัณฑ์นั้นแต่เขาจะต้องรู้ที่มาที่ไปบอกแล้วว่าการวิเคราะห์นั้นมันคือการเจาะลึกการสาวลึกลงไปให้รู้ที่ให้รู้ว่ามันเป็นมาอย่างไรเพราะฉะนั้นถ้าจะรู้เป็นมาอย่างไรมันก็ มหาเวสสันดรไม่ใช่มีแค่กัณฑ์มัทรีมีตั้งหลายกัณฑ์เพราะเด็กพอจะรู้รู้คร่าวๆแต่ถ้าเขาสนใจเขาอยากจะรู้มากก็แนะนำให้เขาไปอ่านได้อย่างนี้เป็นต้นทุกเรื่องนะคะที่มาที่ไปนะคะอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นประวัติผู้แต่งก็ยังเหมือนกันบางทีเราเราข้ามเลยไปหรืออ่านเฉพาะตรงนั้นบางทีน่าสนใจมากว่าทำไมผู้แต่งจึงมีแนวคิดอย่างนี้จึงมีความคิดอย่างนี้จึงแฝงไว้ด้วยทัศนคติ อย่างนี้ใส่ลงไปใน ในผลงานในวรรณคดีวรรณกรรมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะหนึ่ง การจัดการเรียนของสอนที่ครูอยากจะแนะนำตรงนี้ก็คือว่าคุณครูจะต้องอ่านและทำความเข้าใจในเรื่องนั้นๆอย่างถ่องแท้และชัดเจนกว่าที่จะเรียนรู้จากเป็นตอนๆเหมือนกับนักเรียน สองก็คือเมื่อรู้แล้วก็จะต้องถ่ายทอดหรือทำให้นักเรียนเขารู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการอ่านจับใจความการอ่านสรุปเรื่องการอ่านแบบชนิดสำรวจเอามาใช้เลยค่ะอ่านให้เวลาจะเรียนรู้แต่ละเรื่องจะต้องอ่านทุกเรื่องอ่านก่อนไม่ใช่อ่านไปอธิบายไปอ่านไปวิเคราะห์ไปคือให้มีเวลาในการที่เขาทำความเข้าใจเรื่องโดยตลอดด้วยตัวของเขาเอง คุณครูก็จะต้องเดี๋ยวก็ต้องไปดูรูปแบบไหมคะว่าจะมีช่วงไหนที่จะให้เขาอ่านใช่ไหมเพราะฉะนั้นการอ่านจะต้องเอามาใช้กับวรรณคดีวรรณกรรมนะคะอ่านให้จบเรื่อง เมื่ออ่านจบเรื่องแล้วตอนนี้เราจะใช้กระบวนการวิเคราะห์อย่างไรที่เราจะต้องเอาเราจะไปดูอะไรหลักการวิเคราะห์จะดูเรื่องเนื้อหาเนื้อหาจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างถ้าจะไปวิเคราะห์ทางเชิงวรรณศิลป์วรรณศิลป์มันจะมีตัวอะไรบ้างที่เป็นสาระสำคัญที่จะลงไปวิเคราะห์เรื่องกระบวนการแต่งอะไรวิธีการแต่งการใช้คำการเลือกสรรคำอะไรต่างๆนะคะ ตรงนั้นคือรายละเอียดในการวิเคราะห์ถูกไหมคะเมื่อวิเคราะห์แล้วก็ต้องไม่ลืมว่าเมื่อวิเคราะห์แล้วต้องอธิบายได้เด็กจะอธิบายได้เขาวิเคราะห์มันจะอธิบายความเชื่อมโยงความเป็นมาอะไรอย่างไรที่ไหนอย่างไรอะไรเชื่อมกับอะไรอะไรทำไมเป็นอย่างนี้นะคะพออธิบายได้สรุปได้เห็นไหมการสรุปความก็มาใช้ก็เอาให้เขาสรุปให้ได้ว่าสรุปแล้วไอ้ตอนนี้เรื่องนี้นั้นมันมีใจความมีสาระสำคัญอะไรมีประเด็นอะไรที่เป็นประเด็นหลักๆและประเด็นนั้นก็สอดคล้องกับสิ่งที่เราให้ที่เป็นหลักอยู่แล้วว่าเราจะดูเนื้อหาประเด็นเนื้อผู้แต่งเป็นยังไงประเด็น ที่มาของเรื่องเป็นอย่างไรประเด็นเรื่องกลวิธีการแต่งหรือประเด็นความงามทางด้านการใช้ภาษาเป็นอย่างไรนี่คือการที่จะสรุป วิเคราะห์แล้วอธิบายแล้วก็ต้องสรุปได้ใช่ไหมฮะเราก็ต้องเป็นสเต็ปไปแล้วเมื่อได้สรุปออกมาแล้วจากนั้นเขาก็จะดึงออกมาจัดหมวดหมู่ว่าอะไรคือแนวคิดอะไรคือข้อคิดแล้วด้านไหนจะได้ประโยชน์อะไรแล้วก็พยายามอย่าลืมว่าถ้าเป็นไปได้เด็กม.ปลายเนี่ยเชื่อมโยงความคิดเขานิดนึงว่าเขาได้ข้อคิดก็ดีหรือแนวคิดก็ดีหรือ คุณค่าด้านไหนก็ตามให้เชื่อมออกไปใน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 ปัจจุบันเลยนะคะถ้าด้านประวัติศาสตร์เชื่อมว่าเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นั้นเมื่อสมัยนั้นเมื่อยุคนั้นที่กวีสอดแทรกหรือกวีได้จัดบรรยากาศจัดฉากแบบนี้มาเนี่ยสะท้อนให้เห็นอะไรและอะไรตรงนั้นมันเป็นประโยชน์อย่างไรมีผลกระทบหรือน่าจะคาดการณ์ว่ามันจะเป็นอย่างไรในปัจจุบันและปัจจุบันมันเป็นอย่างไรเรียกว่าเปรียบเทียบแล้วก็คาดการณ์เดาเหตุการณ์หรือว่าคาดคะเนต่อไปนี่เขาเรียกว่าการวิเคราะห์แล้วก็การวิจารณ์ขั้นสูงขึ้นไปอีกเห็นไหมฮะว่าสามารถจะมองเห็นขั้นกระทบเขาเรียกวิเคราะห์แล้วก็เห็นเหตุเห็นผลมันก็คือขั้นสูงขึ้นไปมันมองเห็นที่มาของเรื่องราวเหตุและผลแล้วก็ปรากสิ่งที่ปรากฏและสิ่งที่ปรากฏนั้นมันจะมีผลกระทบอะไรผลกระทบนี้มันจะมีการแก้ไขหรือป้องกันยังไงหรือจะพัฒนาต่อยังไงนี่แหละคือการเชื่อมโยงเข้ามาสู่ในชีวิตจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวคิดหรือข้อคิดก็ตามตรงนี้สำคัญนะคะไม่อย่างนั้นแล้วมันจะจอดอยู่แค่จบอยู่แค่ว่ารู้ก็แค่รู้แต่ไม่ได้เอาไปใช้อะไรในประโยชน์ในชีวิตประจำวันอันนี้เชื่อมโยงไปให้ได้ทุกด้านเลยค่ะข้อคิดต่างๆสามารถเชื่อมไปได้สุดท้ายนะคะพอจัดรูปแบบหารูปแบบที่ดีที่มันจะบ่งบอกถึงความรู้ที่เด็กรู้และเข้าใจบ่งบอกถึงการที่เด็กที่จะวิเคราะห์ดึงเอาข้อมูลดึงเอาประโยชน์ออกมาได้แล้วนั้นอย่าลืมเรื่องการวัดผลครูจะเตือนเสมอว่าวัดผลให้มันตรงกับจุดมุ่งหมายนะวัดผลให้ตรงกับสิ่งที่เราจัดการเรียนรู้นะเนื้อหานะแล้ววางผลลัพธ์เอาไว้อย่างไรวัดตรงนั้นให้ได้เลือกเลือกเครื่องมือให้ชัดวิธีการให้ได้แล้วก็ออกมาในเรื่องของเกณฑ์ต่างๆไอ้ตรงนี้เราเรื่องนี้เราจะวัดวรรณคดีวรรณกรรมเราไม่ได้วัดทักษะอะไรเยอะแต่เราจะวัดในเรื่องความรู้ความเข้าใจทักษะมีอยู่อันเดียวคือการวิเคราะห์ไงนะฮะการวิเคราะห์ดึงออกมานะฮะตรงนั้นว่าเขาวิเคราะห์ได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ สุดท้ายก็คืออย่าลืมเสริมพลังบวกนะเพราะว่าตรงนี้ครูว่าคุณครูไม่ไม่เหนื่อยหรอกเพราะเด็กๆนะมีพลังบวกอยู่แล้วเพราะชอบอยู่แล้วในเรื่องวรรณคดีวรรณกรรมแล้วเขาก็จะสามารถเอาไปเชื่อมโยงเราสามารถที่จะโยงใยไปต่อว่าเขาเนี่ยเอาไปเห็นไหมว่าเดี๋ยวนี้ไม่ว่าละครไม่ว่าภาพยนตร์อะไรบางทีก็อิงทางเรื่องราวต่างๆในในเรื่องวรรณคดีวรรณกรรมเอาไปใช้หรือคำพูดหรือข้อคิดอะไรต่างๆก็เอาไปใช้กันมากมายในหลายๆรูปแบบนะคะอันนี้ครูคิดว่าการสอนวรรณคดีวรรณกรรมของพวกเรานั้นก็คงจะไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วแหละแต่ว่าเรามาสกิดสเกามาหลอมรวม กระบวนการขั้นตอนสักนิดนึงเผื่ออะไรมันหลงลืมไปนะคะก็วันนี้ก็คงจะคงจะแค่นี้นะคะห้าเรื่องก็คงจะไม่หนักหนาสำหรับพวกเรานะคะลองไปทบทวนดูอีกทีว่าจะวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนอย่างไรแล้วก็วัดผลอย่างไรแล้วก็เสริมพลังบวกเขาอย่างไรนะคะเพื่อจะให้เขามีความสนใจเป็นคนไทยเป็นเด็กไทยที่รักษามรดกที่เป็นสมบัติของชาติไว้ค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education